จะเป็นคนดีไหม อยากเป็นไหม อยากเป็นคนดีเปล่า เขาก็เป็นคนเหมือนเรานะทุกคน ผมเห็นแล้วสงสารเขามากเลย เอาไงดีวะ
ต้องพาไปรักษาตัวแน่ๆอาจารย์ดู
ฮะ เราต้องเอาไปรักษาตัว
ใช่
เนี่ยลองดูผมดูว่าผมปลอมหรือเปล่านะ
ได้เช้า
ไปส่องดู ลองตัดเส้นผมดูดิ ว่าผมจริงหรือเปล่า ทุกคน ผมจริงนะทุกคน ซึ่งไม่เป็นไร ผมจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็
อาจารย์ดูก็พาไปรักษาตัวแล้วนี่ไม่เป็นคนได้
ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆป้าน้าอาทุกคนด้วยครับผม รวมทั้ง PSC ด้วยครับผม คนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ดุงคนล่าท้าผีด้วยครับผมแล้วก็ เพื่อ รอดูคลิปต่อไปครับผมเพราะว่าตอนนี้ แถวฝั่ง พม่าแล้วก็ติดชายแดนไทยนะทุกคนแล้วก็ฝั่งกะเหรี่ยงเนี่ยตอนนี้เขารบกันน่ากลัวมาก ผมก็ ไม่ได้เป็นรบกับเขาแต่ว่าผมแค่มาตามล่า พวกสมิงนะสมิงก็ผม ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมออกอาละวาดช่วงที่เกิดสงครามนะทุกคน ผมก็รู้สึกว่ายังงงๆอยู่แล้วก็พวกชาวบ้านเนี่ยช่วงที่หนีอย่างเนี้ย โหจะมีสมิงหรือว่ามีอะไรเป็นกลายอย่างโน้นอย่างนี้ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนมากเลยตอนเนี้ยเดือดร้อนเรื่องสงครามไม่เท่าไหร่นะเดือดร้อนเมืองกับพวกสมิงด้วยนะ แล้วไอ้คืนพระจันทร์เต็มดวงนะทุกคนที่ผมมาเนี่ยกลายเป็น ครึ่งเสือครึ่งคนแล้วนะทุกคนแต่ว่า ที่ผมไม่ได้ถือกล้องคือว่าให้น้องหลงเนี่ยถือกล้อง PSC บางคนหรือว่าป้าป้านาอาทุกคนบอกว่าทำไมกล้องดิ้นทำไมไม่ส่งอย่างนู้นเพราะน้องหลงเนี่ยอาจจะไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ผมก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เขาอาจจะมือสั่นอย่างนู้นอย่างนี้ ถ้าพี่คนใดคนหนึ่งมาอยู่ในจุดๆนี้นะน่าจะรู้ว่าพอเจอเนี่ยเขาจะกล้าถ่ายเหมือนกับน้องหลงกับผมหรือว่ามือเขาอาจจะดิ้นหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยตามหาความจริงเนี่ยได้ความจริงแล้วถ้าเป็นพี่คนใดคนหนึ่งเนี่ยมาอยู่กับผมในจุดฝั่งพม่าเนี่ยแล้วก็ฝั่งกะเหรี่ยงเนี่ย ถามว่ากลัวไหมต้องกลัวทั้งพม่าจะยิงสวนหรือว่าต้องกลัวทั้งกะเหรี่ยงจะยิงสวนหรือว่าฝั่งไทยจะยิงสวนเพราะเราเปิดฝ่ายเนี่ยเราก็กลัวแค่เรามาล่าท้าสมิงเนี่ยแบบเราก็คุยกับพวกชาวบ้านกับพวกทานกะเหรี่ยงแล้วเราไม่ได้ ไปถึงฝั่ง พม่านะเราไม่ได้ข้ามไปนะแค่เราอยู่ฝั่ง แบบว่ามันติด พูดได้คำเดียวว่ามองกันก็เห็นนะกลางวันอ่ะเอานี่เราก็เสี่ยง คุณสุนปืนหรือว่าอย่างนู้นแค่เรามาขับไล่พวกสมิงแค่นี้ก็ผมก็มีความสุขแล้วทุกคนแล้วก็ในค่ำคืนนี้ผม ก็ซึ่ง น้องแล้วก็ซึ่งน้องหลงเนี่ยได้มากับผมแล้วทุกคนขัดผมไม่ได้นะ
สวัสดีครับ
โอเคน้องหลงก็คุยไทยได้ 100% นะน่าจะใช้กับผมแล้วซึ่งขัดไม่ได้เช่นคนหลังเขาตอนนี้อาจารย์ของผมรักษาหายแล้วละ เขาแบบหน้าตายังเบลอๆเขาบอกว่าเขา ผมบอกว่าไม่ต้องมานะเชนแต่ว่านี่ตอนนี้
ครับสวัสดีครับผมเชนคนลังเข้าครับ ซึ่งวันนี้ผมกับอาจารย์ดูเราจะมาจับสมิงเลยนะครับเพราะที่งวดที่แล้วที่ผมหายไปนี่คือว่าต้องขอโทษพี่ FC นะครับเพิ่งผมโดนสมิงทำร้ายหรือว่าของเข้าตัวผมนะครับผมต้องไปรักษาตัวกับอาจารย์ของอาจารย์ดูที่หนึ่งครับอยู่ฝั่งพม่านะครับผมก็ใช้เวลา2 วันถึง3 วันนะครับอาจารย์บอกว่า อาการเริ่มจะดีผมก็เลยกลับมาฝั่งไทยนะครับผมก็แค้นกับสมิงตนนี้มากเลยนะครับผมบอกตรงว่าถ้าเป็นไม่ได้ถ้าผมจำได้นะครับผมเอามีดเสียบให้ ตายเลยนะครับเพราะจะได้ไม่ต้องไปทำร้ายชาวบ้านนะครับ
ใช่ครับผมพี่ PSC ทุกคนครับผม เพราะว่าถ้าผมคุยแล้วไม่อยากจะเล่าประวัติเลยนะ พูดได้คำเดียวคืนนี้ เราทั้ง3คนเนี่ยมีของดีกันหมดแล้วทุกคนแต่ว่าผมต้องพาเชนคนละเขากลับไปหาอาจารย์คอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งหรือว่า คอมเมนต์ทาง ไม่รู้ว่า อีกเยอะนะเชนเพิ่งได้อาจารย์อยู่แค่ไม่กี่คนนะแต่ว่าเขาตามหา ผมแค่บอกที่อยู่ เพราะว่าถ้าใจเขารักจริงหรือว่า โชคชะตาของเขาถูกกับอาจารย์นะ ไม่ต้องดิ้นรนแค่ไปตรงไหนก็เจอ เอาอย่างนี้เพื่อไม่เสียเวลาในค่ำคืนนี้เราเจอ ผมจะล้างแค่แน่เช่นคนนังเขาแล้วก็ เพราะไม่ใช่พระจันทร์เต็มดวงนะทุกคน คืนนี้เจอกันแน่ๆเลยผมเอาจริงแน่เดี๋ยวเจอนะ ให้รู้ดำรู้แดงให้มันรู้ไปเลยว่าเราสามคนเนี่ย จะสู้มันได้หรือเปล่าผมรับประกันว่าผมสู้ได้แน่ผมว่า ไปเอาของดีมาอีกครั้งแต่ผมจะไม่บอก PSC นะเพื่อไม่เสียเวลาเราไปดีกว่าไป
ครับ
อยากรู้จริงเลย เอาเลยครับทุกคน ละในค่ำคืนนี้เดี๋ยว ผมอยู่ฝั่งกะเหรี่ยงแล้วก็ฝั่งพม่านะเนี่ย พระจันทร์ ทุกคนน่ากลัวไหม แดงแป๊ด แต่ว่าไม่ใช่วันพระใหญ่นะ ไม่ใช่ อย่างนู้นอย่างนี้ พี่ FC ก็สังเกตดูก็แล้วกัน ในค่ำคืนนี้ผม ซึ่งอาจารย์บอกว่าเป็นโอกาสดีมากเลยที่เรามาในค่ำคืน ไป เดี๋ยวก็รู้ เราจะไม่นั่งห้างนะ เราจะตามล่า แล้วซึ่งตอนนี้ผมต้องขอโทษพี่ FC ทุกคนด้วยครับผม ผมจะไม่ถือกล้อง จะให้น้องหลงถือกล้องนะ ถือกล้อง พี่ชัยมองเห็นปะ ค่ำคืนนี้เราจะตามล่าโดยตรงนะ เตรียมพร้อมแล้ว พวกอาวุธพวกอะไร เจอคือเราเอาเลยนะ นี่ห้างอยู่นี่ อย่าไปกลัว คืนนี้เราต้องเอาให้ได้ นี่เลยครับทุกคน ซึ่งเชนคนหลังเขาเนี่ยไม่ได้มาเนี่ย ผมกับน้องหลงเนี่ยอยู่ข้างบนห้างเลยนะทุกคน สูงเกือบ 6 ถึง 7 เมตรนะทุกคน แล้วซึ่งผมได้มาต่อสู้กับเขานะ แล้วก็ตรงนี้เลยพี่ บางคนบอกว่าทำไมไฟไม่สว่าง เพราะผมอาจจะไม่กล้าส่องไฟนะทุกคน ถ้าผมส่องแล้วเขาจะเห็นไฟแล้วเขาจะวิ่งมาตะครุบเรานะทุกคน ซึ่งเขาอยู่ตรงไอ้จุดๆนี้แหละทุกคนน่าจะจำได้นะ นี่เลย ก็ไม่เป็นไร ในค่ำคืนนี้ ถ้าผมเจอนะ ผมจะล้างแค้นให้เชนคนหลังเขาได้เลย เพราะมีอาจารย์ที่ผมนับถือและครูบาอาจารย์ทั้ง 10 ท่านเนี่ย และปู่ย่าตายายถึงกับพ่อแม่ของผมเลยนะ ผมขอฝากชีวิตไว้ในที่จุดๆนี้เลย ให้รู้ไปเลยว่า ผมเคยปราบมาหลายที่แล้ว เคยดับมาหมดแล้ว แต่ว่าจะมีไอ้จุดฝั่งพม่านี่แหละ ทำไมมันยังไม่สิ้นสุด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็เริ่มจะเดือดแล้วนะ ไป เราไม่ต้อง ทุกคน ผมจะไม่นั่งห้างนะ ผมจะตามล่าโดยตรงเลย ให้รู้ไปเลยว่าอาจารย์ดุงเนี่ยมันแค่ไหน แล้วน้องหลง แล้วก็เชนคนหลังเขาเนี่ย เราได้ของดีมาจากหมดแล้ว ไป
อาจารย์ดู จันแดง แดงแป๊ดเลยดูดิ จันดวงใหญ่มากเลย
ไม่เป็นไร ทุกคนเจอไหมพระจันทร์ ให้มันแดงไป
นี่นะครับ
แต่คืนนี้มันไม่ใช่คืนของเขา คืนนี้มันเป็นคืนของเรา ตามล่าเลย อุ๊ย ปิดไฟปิดไฟมานั่งซุ่มเร็ว เช็ดเร็ว ซุ่มซุ่มซุ่ม ซุ่มไปกันนะ ทุกคนตอนนี้เราก็นั่งเงียบๆแล้ว พอเราฟังเสียงดูว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นวะผมรู้สึกว่าน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนอย่างกับ ผมซึ่งตอนเนี้ย เขาน่าจะแก้แค้นเชนคนนั้นเขาแล้วก็ผมกับน้องลงนะ เพราะไอ้คืนนั้นนะเขาทำอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราส่งมาไม่อยากจะเล่า มันเงียบอะไรกันเนาะ หรือว่ามันไม่อยู่ตรงนี้เลย
อาจจะไม่อยู่หรือเปล่านะหรือ
ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนเขา
ว่าจะไปทำร้ายชาวบ้านที่อื่นหรือเปล่าเพราะตอนเนี้ยชาวบ้านมากบดานอยู่ฝั่งพม่าเยอะตะเข็บชายแดนเยอะนะครับพี่ทุกคน
ไม่รู้ แล้วก็ลองซุ่มดูสักพัก
ใช่ เฮ้ยเสียงอะไรวะอาจารย์ได้ยินเสียงไหม ฟังเสียงฟังเสียง
เห็นนกหรือเปล่า จุดกองนิ่งๆเฮ้ย เฮ้ยนั่นไงมาแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ย นี่แหละ อย่าไปกลัวมัน คืนนี้มันเป็นคืนของกู เดี๋ยวกูจะรักษามึงไว้หายเลยไอ้เมง
จ้องหน้าผมใหญ่เลยตอนนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง
พี่ทุกคนครับ
ทุกคนผมจะไม่ใช้มีดนะ มา ระวังระวัง
ตัวนี้นะครับที่ทำร้ายผมนะครับจ้องหน้าผมใหญ่
เนี่ยตัวนี้แหละเชน ระวังระวัง ผมจะไม่ใช้มีดนะทุกคน เพราะมันก็เป็นคนเหมือนเราแค่มันโดนมนต์ดำเข้านะทุกคนเราจะไม่ทำร้ายเขานะ แค่ผมจะมารักษา เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องกลัวเชนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอย่าไปกลัว เราจะไม่ใช้มีดเราจะไม่ใช้ไม้เคนอย่าไปถือ มันก็เหมือน คนแหละแต่ว่าน่าจะโดนมนต์ดำนะ เฮ้ย กระตูโรซากระตูโรซา กระตูโรซา ตูโรซา กูรู้มึงโดนของอยู่อ่ะกูรู้ มึงอยากให้หายกลายเป็นมิ่งเปล่า ฮะ อยากไหม กูรู้มึงโดนของอยู่ เฮ้ย ฮะ เราจะไม่ทำร้ายเขา เรามาคุยกันลาแฮกับดูละสะแฮกับดูละสะ
ฟังรู้เรื่องวะเนี่ย
แฮกับดูละสะ แฮกับดูละสะ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
คุยมาไม่รู้เรื่องแน่อาจารย์
บูบาบูบา
อยู่นู้นอยู่นู้นคนนี่คน อยู่คนละจุดคนละจุดให้มันงงไปเลยส่งไฟฉายให้ทั่วไปให้มันงง ให้มันงงสะบัดไฟฉายด้วย สะบัดให้มันงงไปเลย ให้มันงง มันจะได้รู้ เฮ้ย เฮ้ย มาคุยกันดีๆไม่อยากจะใช้มีดแทงนะ คนกันเอง กันเลี้ยงด้วยกัน ปะกยอปะกยอ ปะกยอ
ต้องจับเอาเชือกมัดเลยมั้ง
เก็บตัว อย่าไปใกล้มัน มนต์ดำเข้าตัวเราอย่าไปใกล้เดี๋ยวมนต์ดำเข้าตัวเรา ทุกคนอยากจะเจอหน้ากันจะๆใช่ไหม คืนนี้ให้รู้ไปเลย ได้เจอแน่ จะเป็นคนดีไหม อยากเป็นไหม อยากเป็นคนดีเปล่า เขาก็เป็นคนเหมือนเรานะทุกคน ผมเห็นแล้วสงสารเขามากเลย เอาไงดีวะ
ต้องพาไปรักษาตัวแน่ๆอาจารย์ดู
ฮะ เราต้องเอาไปรักษาตัว
ใช่
เนี่ยลองดูผมดูว่าผมปลอมหรือเปล่านะ
เราได้เช้า
ไปส่งดู ดูตัดเส้นผมดูดิ ว่าผมจริงหรือเปล่า ทุกคน ผมจริงนะทุกคน ซึ่งไม่เป็นไร ผมจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็
อาจารย์ดูต้องพาไปรักษาตัวแล้วนี่ไม่รู้จะเป็นคนได้หรือเปล่า จะกลับมาเป็นคนเหมือนเราได้ผมไม่รู้
ได้ นายมิงฟังตัวนายจะรักษาให้เลย แต่ว่าไม่เป็นไร
เราต้องเอาเชือกมัดแล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาเอาดีกว่าเอาไง
เดี๋ยวไม่กล้ามาดิเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะมาฆ่าเขาไง
อืม
เพราะชาวบ้านเขาแค้นมากเลยคนเนี้ย พอมันไปฆ่าลูกสาวของอย่างกับหมู่บ้านของยิ่งพูดได้คำเดียวอย่างกับผู้ใหญ่บ้านอ่ะลูกสาวเขา
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราจะ ทำไงดีเนี่ย อยากจะรักษาก็
ใช้คาถาคมที่เรียนมา เอาเท่าที่เอาได้ รักษาเท่าที่รักษาได้
เจ็บแล้ว ไม่ได้ว่าดวงเขาตกมากเลยตอนเนี้ย
อืม
ไม่ได้เลย รักษาเขายากเลย เฮ้ย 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 จับดิเซ็ต
ทำไม่ได้จริง
ดูเสร็จแล้ว ลึกแข็งแรงลึกแข็งแรง ไม่กลัวมากเลยไม่กลัวหรอกจะมาช่วยเขาให้เป็นคนดีนะทุกคนเราจะไม่ช่วยเขาให้เป็นคนดีทำไมเขาต้องหนีเรานะ โอ้ทุกคนผมกำลังจะรักษาเขาให้ได้นะ แต่ว่าอาจารย์ของอาจารย์เนี่ยของน่าจะเข้าตัวไม่ได้ ซุ่ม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 มันต้องไหม ลง
ฤาษีเขาไทย
เอาตัวล่อดิเช่น เอาตัวมาล่อ หลอกล่อหลอกล่อเขา ตั้งกล้องตั้งกล้องตั้งกล้องเลยแล้วเชนไปนั่งอย่างนั้นบอกเขาต้องมา
พอเสะเทกันวะ
ไม่ใช่ให้ เพราะต้องให้เชนเขามาหลอกล่อเชน นี่ ทุกคนต้องขอโทษด้วยนะกล้องอาจจะดิ้นหน่อย นี่เลย ตั้งกล้องตั้งกล้อง เชนมึงไปนั่งนู้นไปนั่งนู้นอ่ะเนี่ยมานั่งเนี่ย มานั่งตรงนี้ เดี๋ยวมันต้องมา นั่งนี่เชน หลอกล่อมัน นั่งนี่เดี๋ยวมันต้องมา ปิดไฟปิดไฟ ไม่ต้องกลัวเชนอย่าไปกลัวเขา ปิดไฟ หลอกล่อมันแล้ว
จับมัน
กูจะให้มึงเป็นดีนะ อาจารย์มึงเป็นใคร นะอาจารย์แก้มันอะไร ฮะ อาจารย์แก้มันอะไร ฮะ กูจะรักษามึงให้หายเลย เนาะ
จับมันจับไว้จับไว้จับไว้
ให้มันดิ้น
อย่าตับล่านะบ้านนะหามา ทำร้ายชาวบ้านไม่ปล่อยหรอกยังไงก็ไม่ปล่อย เฮ้ยเฮ้ยจับมันให้อยู่
กูจะรักษามึง อย่ากับวินาบลา ฮะ อย่ากับวินา นั่นลูกเหรอ ฟังไม่ออก
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เนาะ คาถาที่อาจารย์ให้มา ท่านฤาษีบอกว่าให้คาถามาแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดทอนเอิน อาตาเขาคิดเลย
นั่นแหละทำให้หายได้ไหม ถ้าทำให้แต่ว่าอาจารย์ หายอยู่ก็ถอด ไม่รู้
อายุ
ถามนี่อาจารย์มันคือใครวะ อยากรู้ว่าอาจารย์มันคือใครอาจารย์มึงคือใคร จะพูดไหมมาฟังภาษามันก็ไม่ออกแต่เรียนก็ฟังไม่ออก แล้วดูไปก็ยอมบ้างฮะ
เอาไงกันดู
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวหาจะถ่ายดีกว่า
ใช้จะกดจิตมันเลย
จบ จบ
ระวังไประวัง
จบ
วางดิวางดิ
เอาไงดีนะ เราจะกลับไปส่งให้ชาวบ้านหรือเปล่ากลับไปส่งเดี๋ยวชาวบ้านเขา
ใช่
ค่ายส่ง เราก็สงสารเขา ไงดีวะ
พอกลับบ้านเรายังดีเอากลับบ้านไม่ได้ด้วย มีสายด้วยฝั่งของมาด้วยนก
ลง เป็นไตใบไม้แล้วก็ให้คันนอนพักตรงนี้เขาน่าจะ ให้ดีนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาดูใหม่
ไม่เป็นไร ไอ้คืนนั้นมัน เหมือนเสื้อเลยกลายเป็น นี่นะให้มันนอนนี่เดี๋ยวเรามายกนี้ดีกว่า เดี๋ยวนี้ดีกว่า เดี๋ยวนี่ได้มาปูนี่ไปต้นไม้นี่หลง
ระวังระวังพ่อ
จ้าเราทีนี้
อะไรกันดู
เอาละครับทุกคนตอนนี้ซึ่ง ผมจะไม่กล้านำกลับไปที่บ้านนะผมก็กลัวชาวบ้านจะฆ่าเขาหรือว่าทำนะแล้วผมซึ่งเอาใบไม้เนี่ยปูให้เขา นอน อยู่ตรงนี้นะไม่รู้ว่า ผมก็ถอนวิชาอาคมของเขากับน้องลงนะ เดี๋ยว เราจะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนผมจะยกเอาถือกล้องดิ เดี๋ยวจะยกเขาก่อนนะ จับเขา ยกได้ปะ เอาละครับทุกคน ทุกคนตอนนี้ผมว่าเห็นใจเขานะ ซึ่ง เขาตื่นขึ้นมาเขาน่าจะ ของที่ โดนของนะน่าจะหายดีนะผมก็ต้องเสียสละ ผมกลัว เขากลายเป็นคนดีแล้วก็ เขาตื่นขึ้นมาเขาอาจจะหนาวหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็ต้องรักษาเขานะผมเป็นห่วงเขานะเพราะคนทุกคนนะอาจจะโดนของแล้วไม่รู้ตัวลืมตัวนะแต่ตอนนี้ของน่าจะหายนะ แล้วทุกคน ผมจะส่งให้ดูหน้าไหมแต่ไม่ส่งนะ เพราะ ถ้าวันใดวันหนึ่งเขากลายเป็นคนดีแล้วเดี๋ยวพี่ๆหรือว่าป้านาหรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ยอาจจะเห็นแล้วก็จะรังเกียจเขานะ แล้วซึ่งผมจะทิ้งให้เสื้อเขานะ ผมว่าเป็นห่วงเขานะทุกคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางในหน้าที่แห่งนี้ขอให้ปกป้องกับ หรือว่าคนที่ กลายเป็นสมิงหรือว่าที่เล่ร่อนทำร้ายชาวบ้านนะค่ำคืนนี้ ผมขอ มีดอาจารย์ ผมจะฝากมีดอาจารย์ไว้กับบนหัวของเขาซึ่ง เขาจะไม่ ทำร้ายใครนะ แล้วก็ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องเขาด้วยนะในค่ำคืนนี้ ผมก็น่าจะเสร็จภารกิจแล้วนะผมก็ ขอขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาที่ช่วยปกป้องแล้วก็ให้ผมจับเขาได้ในค่ำคืนนี้ แล้วก็ผมก็ต้องกลับไปฝั่งไทยด้วยซึ่งตอนนี้ผมได้ข่าวว่า น้องดอกมะลิหรือว่าโดนนายพรานทำร้ายนะผมก็ต้องกลับไปดูน้องมิสเตอร์แฟรงค์โทรหาผมก็ ตอนนี้ผมสองจิตสองใจร้อนใจมากเลยอยากจะกลับไปประเทศไทย มากเหลือเกิน
อันนี้เลยไปอ่ะ
อ๋อวันนี้นั่นเลยอ่ะ
ก็ได้ต่อมา
อ๋อโอเคน้องลงบอกว่าเขาได้ไปเขาเอานี้เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวทุกคนผมจะเอาเส้นผมกลับไปก่อนนะ ผมไม่ได้เอาไปทำร้ายคือนะ ต่อไปเขาอาจจะเป็นมูลของเชนคนลังเขาหรือว่า น้องหลงก็ได้นะ โอเคครับทุกคน ซึ่งมีดเล่มนี้ผมจะทิ้งไว้ให้กับเขาทุกคน ถ้าเขาตื่นขึ้นมาเขาน่าจะรู้ว่า มีดนี้มีอาจารย์เขาต้องมาคืนผมให้ได้ เพราะว่าเขาน่าจะรู้อยู่นะ เพราะถ้าเขาตื่นขึ้นมาเนี่ย เขาสติดีเนี่ยมีมีดเนี่ย คืออย่างกับเขาต้องเป็นลูกศิษย์ผมนะทุกคน เพราะเราช่วยเขา และในค่ำคืนนี้ผมก็ต้องขอลา PSC ทุกคนด้วยครับผม ค่ำคืนนี้ผมก็ทำพยายามเต็มที่ได้แค่นี้นะทุกคน ถามว่าผมต้องกลับไปฝั่งไทยอีกนะทุกคน พรุ่งนี้ เดี๋ยวเราจะกลับไปฝั่งประเทศไทยแล้วทุกคน เพราะตอนนี้แถวฝั่งพม่านี่กับกะเหรี่ยงนี่เขารบกันมากเลยนะ ผมก็ ไม่อยากจะ มายุ่งแถวนี้เท่าไหร่นะ แต่ชาวบ้านเขาให้ผมมาปราบพวกสมิงอะไรก่อนนะ แล้วพอชาวบ้านนี่มาอยู่ฝั่งนี้เยอะเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็เขากลัวพวกลูกหลงโดนระเบิด พวก อะไรสักอย่างนะ นะครับ คืนนี้ต้องขอลา PSC ทุกคนครับ สวัสดีครับ